วันนี้ไม่มีอะไรแค่มาเขียนกันนะครับ ไม่ได้อะไร ก็แบบมันจะ เรื่องแค่ผมมาตัดไป ผมมาแล้วนะ มีคนไทยด้วย สอนดูดิ เดี๋ยวแข โอ้ย หลับมาแล้ว ไปแล้ว หลับวันไม่โคตรดีเจ นะครับ ผมจะเอาต้องการ เฮ้ย ก็แค่ไปได้เลยนะ เออ เออ ตัวไก่เลยนะเว้ย GPS 400 มันถึง 15,000 เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำภารกิจให้ไปถึง 1,000 คอยน์แล้วผมจะ ทนไม่ไหวแล้วจ้ะ Dom_stus เอาละนะ เริ่มมาแล้ว โอ้ย โดนพัดลมมากเกินไปนะครับ ไม่มีเวลาอัดคลิป เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมไปถึงเวฟ 10 เวฟนะครับ แมวไม่ร้องครับ ทำไมผมใช้ไม่ใช้ดาร์กอะ โอ้โห ทุกคนอาจจะงงครับว่าทำไมผมไม่ใช้ดาร์กต้นเกม ป้าบ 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 โอเค ปีชา เดี๋ยวผมตัดมาเว็บ 5 เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ร้องหน่อย เดี๋ยวร้องหน่อย เดี๋ยวผมจะตัดเลย เดี๋ยวร้องหน่อย นะ ร้องหน่อย ร้องหน่อย อ้าว เจ้าโทรศัพท์ โอ้ย แตก แมวร้องหน่อย แมวร้องหน่อย โอเค ไม่ร้อง เดี๋ยวผมตัดไปเอง ละเว็บ 10 แล้ว วางอัพดีกว่า เฮ้ย วางอัพ เฮ้ วางอัพ เฮ้ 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 ผมจะตัดไปตอนเว็บ 15 ตอนที่ไม่ได้เยอะสอง เอาละเว็บ 15 แล้ว ปัญหา ปัญหา ปัญหาใหญ่เลย บอลไอ้ตัวเล็กๆ เนี่ย ผมไม่ชอบ เอามันออกไปหน่อย ดูดิ กดเหลือเกิน เออ ไม่รอด 16 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนเว็บ 20 กันเลย หนึ่ง สอง สาม เอาเลย เว็บ 20 แล้วมันเริ่มแลกแล้วครับ เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้ เฮ้ย มาแบบรัวๆ เลย อ้าว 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 สถานะเน็ตไม่ดี โอ้โห อย่าบอกนะว่าหลุด หลุดไหม หลุด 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 หลุดไหม หลุด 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 โอ้โห เดี๋ยว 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 มันจะนานเกินไปไหม เราอีกรอบไม่ได้แล้วนะครับ มันคือนานก็คือนานเลยนะครับ ไม่มีคำบอก กับนานก็คือนานไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ